เอาไข่ไก่มาแล้วยังไงต่อเขาะตอบใส่กระทะใส่น้ำมันแล้วนะแล้วก็โอ้โหหลายลูกเลยเนี่ยเอามาจิ้มฟันปักผมคิดว่าเขาน่าจะทำอะไรสักอย่างนะถึงเอาไม้จิ้มฟันปักเพราะว่าอาจจะพรแห้งมันจะงวงไปปักทำเพี้ยอะไร สุดท้ายมันก็ผัดอยู่ดีเดี๋ยวอะไรอ่ะลูกดาวเหรออะไรเลยไงน้ำ่ัดและเพราะว่นี่ควาดนการะอ้ ใส่น้ำใส่หอมแดงพริกกระเทียมแล้วทำไมเดี๋ยวนะไม่เข้าใจว่ามันทำไมไม่เปลี่ยนกระทะทีเดียวใส่น้ำแข็งไอหนักกว่าเดิมเดี๋ยวเอาต้นหอมมาใช่กันไกลตัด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 ลองปรุงไอช้อนดูช้อนไอถ้าเป็นลูกขนาดนี้มึงไม่ต้องตัวนะ ก็ัดเปลี่ยนกาะอีกต้องการอะไรไปหยิบมะเขือเทศมาแล้วก็ตัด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 อันนี้น่าจะเป็นแกะสลักเป็นทรงสวยๆนะบิบโอ้โหอันนี้ใช่ได้สวยสวยเลยอันนี้สวย จัดน่คตงกามันสูงสุที่สเดที่ออะไรเสมือนกันดท่งุี่งุดที่สุดท่ดที่สดที่สด้อยู่สดทําสปดที่อุะที่สมัที่สุอที่ที่สดที่สดี่สด้อยู่สดที่ส่สุดที่สุดที่สุที่ที่สุดท่สุดที่สุดที่ท่ส่ส่สดกี่ท่ดดีส ใส่กรอกอ๋ดูต่อใส่กรอกยังไงเรนนี้ใช้ได้อยู่ผันเป็นทรงคล้ายขนมเกียปูนเป็นลายเป็นลายเอ้สองอันอันที่สองอันที่สามจิบจิบจิบจบเสร็จเอาแล้วอันอื่นไม่เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วอันอื่นมึงไม่ทำละหรือทำแค่สอสามอัน ไอ้เฮียกูทนมาถึงวินาทีนี้ได้ไงกูถามจริงไอ้เฮียถึงใส่จานแล้วอะถึงใส่จานแล้วไอเฮียช้อนเมื่อกี้ช้อนรูอะช้อนเป็นรูเดี๋ยวมึงใส่น้ําแข็งทำไม,มใส่น้ําแข็งทำไมกูมมมปวดหัววะ่ะกูจะบ้า